เวียร์ ศุกลวัฒน์โผล่คอมเมนต์คิดถึงใครที่ไม่ใช่ภรรยา เรียกได้ว่าเป็นข่าวกระแสที่กำลังมาแรงในตอนนี้เลยก็ว่าได้ มีชาวเน็ตจำนวนมากให้ความสนใจ และแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมาย เป็นเรื่องราวความรักของหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น เราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ แม้ตัวจะห่างไกล แต่ก็เติมความหวานให้กันไม่มีหยุดสำหรับคู่รักเวียร์ ศุกลวัฒน์และวิกกี้ พีมนต์ญา ที่เพิ่งแต่งงานกันได้ไม่ถึงเดือน ก็มีเหตุให้เวียร์ต้องจากเมืองไทย ไปโปรโมทภาพยนตร์เรื่อง 13 Leaves ที่ LA แบบนี้คงทำเอาคิดถึงกันไม่น้อยเลยทีเดียว ล่าสุดสาววิกกี้ก็ได้โพสต์ภาพใส่เสื้อเปิดหลัง เผยให้เห็นความเซ็กซี่ใสๆเบาๆ อุ้มน้องแมวพี่เสือไว้บนไหล่ และเป็นหนุ่มเวียร์นั้นที่เข้ามาคอมเมนต์ด้วยความเร็วแสงว่าคิดถึงพี่เสือ จนมีคนเข้ามาแซวกันสนั่นหวั่นไหวว่าคิดถึงแมวแล้วไม่คิดถึงศรีภรรยาบ้างหรอ หรืออาการที่บอกว่าคิดถึงแมวจริงๆแล้ว คือการคิดถึงภรรยา แต่ไม่กล้าพูดตรงๆมากกว่า